วิชาโนภวังโหติธัมโมสักกัจจังโสตโปติ ขอถวายความเคารพแด่คณะสงฆ์ ให้เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายอันมีท่าน อาจารย์ประกอบเป็นประธานในวันนี้ อาตมาภาพก็ได้รับศรัทธา จากเจ้าภาพ ให้มาแสดงธรรม พระบาลีที่ยกขึ้นว่าสุวิจาโนภวังโหติแปลว่าผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นเป็นที่เคารพนับถือ เพราะว่าพระองค์นั้นได้ตรัสรู้ หรือว่ามีความรู้ ท่านสอนว่า ทุกอย่างเกิดจากเหตุ นี่เป็นที่มาของความรู้ทุกวันนี้เขาก็เอาไปใช้เพื่อค้นหาสาเหตุต่างๆเขาก็ใช้คำว่า วิจัย วิจัยก็คือไปหาสาเหตุของมัน ตั้งสมมติฐานขึ้นมา ก็คือความสงสัย สมมติฐาน ทำให้เราทำวิจัยได้ที่จริงมันก็คือการหาความรู้เลยถ้าไม่ พูดคำว่าวิจัยพูดคำว่าหาความรู้ก็ได้ เราทั้งหลายก็เลยนับถือพระพุทธเจ้าว่าท่านเป็นผู้รู้พุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้มีความรู้ มีคำกล่าวว่าในโลกนี้ใครที่มีความรู้มากกว่าคนนั้นชนะ หรือประสบความสำเร็จคน คนที่ไม่รู้ก็หลง ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆว่า คนสองสามคนเข้าไปในป่า ใครรู้ทางออกก่อนคนนั้นก็ออกมาได้ก่อน ใครไม่รู้ก็หลงอยู่ในป่า นั่นคือเรื่องง่ายๆ แต่ถ้าเปลี่ยนป่ามาเป็นชีวิตคน ป่ามันก็ยาวนาน บางคนหลงติดอยู่ในหลายสิ่ง เขาก็มีคำพูดง่ายๆว่าหลงทางเสียเวลา ถ้าหลงติดยาก็เสียอนาคตนั่นก็หลง และบางคนก็หลงอย่างอื่น ที่ไม่ใช่ทางแล้วก็ไม่ใช่ยาด้วย ความหลงนี้ภาษาบาลีเรียกว่าโมหะ ภาษาไทยก็แปลสั้นๆคำเดียวแปลว่าโง่ โง่ก็ทำไม่ถูกเหมือนเราเรียนหนังสือเนี่ยโง่ก็อ่านไม่ออก โง่ก็ไม่เข้าใจโง่ก็ทำไม่ได้ แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็สอนเน้นไปเรื่อง ความทุกข์ ซึ่งเป็นปัญหา ปัญหาที่มากที่สุดของคนตั้งแต่เกิดจนตายมีปัญหาเดียว ความทุกข์ไง ถ้าไม่ใช่ทุกข์มันก็ไม่ใช่ปัญหา อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ความทุกข์มันไม่ใช่ปัญหา ถ้ายิ่งเป็นความสุขมันยิ่งมากยิ่งดี แต่ว่ามันไม่แน่นอนนะ สิ่งเดียวกันเป็นได้ทั้งสุขเป็นได้ทั้งทุกข์คนคนเดียวเป็นทั้งความสุขของเรา เป็นทั้งความทุกข์ของเรา คนเดียวกันนั่น คนเดียวกันที่เรียกว่าแฟนคนเดียวกันที่เรียกว่าลูกที่เรียกว่าผัวที่เรียกว่าเมีย คนเดียวกันนี้แหละเป็นทั้งสุข สุดๆเป็นทั้งทุกข์สุดๆเลย เป็นได้ทั้งสองสิ่งอยู่ในคนเดียวกัน จริงไหม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าปัญหามันอยู่ในใจเราไม่ใช่อยู่ที่คน เวลาที่เราเป็นทุกข์ ความทุกข์ไม่ใช่อยู่ที่เขา เห็นไหมคนเลี้ยงแมวเลี้ยงหมา รักมากเหมือนลูกกอดจมเล่นทั้งวันทุกวัน พอหายไปเป็นทุกข์เที่ยวไปหาตามบ้านตามเรือนคนอื่น ความทุกข์อยู่ที่แมวหรืออยู่ที่ไหน ความทุกข์อยู่ที่ใจเจ้าของแมวนี่ไม่ใช่อยู่ที่แมว และเวลาคนหายไปก็เหมือนกัน คนที่โยมรักมากๆวันหนึ่งมันหายหน้าไป ทุกข์ทรมานบางคนไปโดดสะพานอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ถ้าบางคนไม่อยู่ ฉันไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีเธอบางคนว่าแบบนั้น แล้วก็ไปโดดสะพานตามเธอไปด้วยที่จริงไม่รู้เธอไปไหน เธอไม่ได้โดดสะพานเราโดดคนเดียว เหมือนที่สารสินเห็นไหมไอ้นั่นโดดสองคน ที่มันไม่ตายที่มันตายทั้งคู่มันคงเอาผ้าขาวม้ามัดไว้ ถ้าไม่มัดผ้าขาวม้าบางคนอาจจะว่ายขึ้นตะลิ่งไปก็ได้ไม่รู้นะ เนี่ยความทุกข์เนี่ยมันเป็นปัญหา พระพุทธเจ้าเลยตั้งศาสนาพุทธขึ้นมาเพื่อจัดการกับความทุกข์ และก็พยายามแก้ไขสาเหตุของมัน เช่น เรื่องพฤติกรรม พฤติกรรมเนี่ยเราก็เสเป็นทุกข์ได้ทุกเรื่องเลยคนเนี่ย แม่ ไม่ได้เกิดมาให้เราเป็นทุกข์ เราเป็นทุกข์เอาเอง และเราก็ทำเองด้วยนะความทุกข์เราไม่ใช่ใครทำให้ ความทุกข์ของเราส่วนใหญ่เราทำเอาเองไม่ใช่ใครทำให้เรา เราจัดการมันไม่ได้ พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราเนี่ยมีความรู้ที่จะจัดการกับไอ้ความทุกข์นี้เนี่ย พระองค์บอกว่ารักษาศีลให้ดี เพราะว่าถ้าเรามีความประพฤติปฏิบัติดีปัญหาต่างๆมันก็หายไปเรื่องพฤติกรรม ก็เลยเสนอศีลเอาไว้ว่า ศีลห้าที่โยมรับกันทุกงานเนี่ย ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่คนรักศีลกันเป็นปกตินะโยมบางประเทศไม่มีคำว่าศีลนะ มันไม่รู้ว่าศีลคืออะไรเขามีแต่วิทยาศาสตร์มีแต่ความรู้มีแต่ knowledge มีแต่ science เขาไม่รู้ว่าศีลก็มีเช่นประเทศรัสเซียยูเครนที่รบกันไม่รู้เอาอะไรสองประเทศนั้นไม่มีศีล มันเลยไม่รู้ว่าการเบียดเบียนคนอื่นนั้นเป็นทุกข์มันเอาปืนมายิงกัน พอหมดลูกกระสุนมันก็ไปขอประเทศอื่นมายิงกัน ถามว่ายิงเอาอะไรไม่ใช่ตอบได้ คุณปูตินนั้นก็ตอบไม่ใช่ได้ อีกฝ่ายหนึ่งก็ตอบไม่ได้ว่ายิงกันทำไม แต่ว่าจำเป็นต้องยิงเพราะว่าหมดปัญญาแล้วเหลือแต่ลูกศร ถ้ามีปัญญายังพูดกันได้ ถ้าหมดปัญญาแล้วพูดไม่ได้ เนี่ยพระพุทธเจ้าเลยเสนอศีลว่าอย่าเบียดเบียนกันมันเป็นทุกข์ อย่าลักขโมยทรัพย์สินสมบัติของใครใครก็หวงอยากได้ก็ไปขอเอาอย่าขโมย ไปซื้อเอา ลูกเมียใครใครก็รักก็หวงอย่าไปล่วงละเมิดผิดจารีตประเพณี การพูดความจริงทำให้สังคมอยู่ได้เป็นที่น่าเชื่อถือทำการทำงานได้คบหาได้ ถ้าไม่มีศีลคบไม่ได้ ไม่ว่าใครก็คบไม่ได้ถ้าโกหกกัน พ่อก็คบไม่ได้แม่ก็คบไม่ได้กี่เท็จ เมียก็คบไม่ได้ผัวก็คบไม่ได้โกหกกี่อกเป็นไฟเลิกกันเลยโกหกเช้าเที่ยงเย็นโตทุกครั้งเท็จทุกทีเลิกเลิกอยู่ไม่ได้ คบไม่ได้ไม่ว่าหน้าไหนถ้าไม่มีสัจจะ พระก็นับถือไม่ได้เท็จ ยิ่งราชการเท็จนี่ยกเลิกเลย ระบบมันล่ม ระบบราชการคือระบบที่รักษาประเทศถ้าเท็จนั้นระบบมันล่ม เคยเจอไหมระบบล่มโยมไป ATM กดแล้วมันไม่ออกมานั่นเนี่ยเครื่อง ATM มันเท็จเอาแล้ว คือมันไม่ทำหน้าที่ทิ่มเข้าไปแล้วกดรหัสก็แล้วมันบอกว่า error เดินหน้าแห้งกลับมามันเดิมตังไม่ได้ ระบบห้ามเท็จเท็จอย่างที่หมายหมดเนี่ย พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าคนต้องมีสัจจะเด็กๆก็ต้องมีสัจจะห้ามโกหกพ่อแม่ไปทำผิดมาต้องสารภาพไม่ใช่3-4 ร้อยเวรมาเองแบบนี้ไม่ได้ที่หมายหมด หายไปครึ่งวันบอกผมไม่ได้ทำอะไรแม่กลับมานอน3 ที191มาจอดหน้าบ้านแล้วลูกคุณไปขโมยของเขา เท็จแม่ อันนี้คบไม่ได้ลูกแบบนี้ ยิ่งหลายครั้งนี่คบไม่ได้ พระพุทธเจ้าเลยเสนอศีลไว้ว่ามันแก้ไขปัญหาตัวเองได้สังคมได้ สุราเมรยะมัจจะเหล้านี่กินมั่วไม่ได้ กินเวลาทำงานไม่ได้ เขาเขียนไว้ที่ โรงงานบางแห่งก็บอก อันตราย ห้ามดื่มสุราเพราะว่า ทำงานกับเครื่องยนต์ พระนี่มีหลายสถานะ วันก่อนอาตมาไปโรงกระเบื้อง ไปสวดมนต์ วิศวกรจูงมือไปซัดน้ำมนต์ใส่เครื่องยนต์ อาตมาบอกว่าซัดแต่คนก็พอมั้งโยม นายจ้างบอกว่าซัดไอ้ตัวนี้ด้วยอาจารย์มันกินคนไป 7-8 คนเลย ว่าเอากินก็ไปได้ยังไง เวลามันหมุนนะ มันเกี่ยวเสื้อเข้าไปเลยบดกลายเป็นแผ่นกระเบื้องไปด้วยคน เพราะว่าเมาไง อันนี้สุรามีระยะบางคนก็พูดถูกไม่ใช่ควรพระบางบอกสุรากินเป็นระยะมันก็จริง กินเวลาที่โยมไม่ทำอะไรแล้วมันกินได้กินได้ ถ้ากลับรถกลับราเนี่ยจนตายหาเนี่ยอยู่บนถนน พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าสติสัมปชัญญะจำเป็นในการประกอบอาชีพ ยิ่งโยมตำแหน่งฐานะสูงเป็นผู้บริหารนี่ สมองยิ่งต้องใช้ อย่างเช่นท่านศาลนี่ก็ใช้ดุลพินิจ ถ้าผู้บริหารนี่ก็ใช้ระบบวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาการประเมินคนอื่นตัวเองแบบนี้ กินเหล้าเมาแล้วสมองชิบหายหมดแล้วประเมินอะไร ก็เลยห้ามกิน กินเวลาไม่ทำงานแล้วนู้ ไม่ใช่เอาไปเมาอยู่ในที่ทำงาน เดี๋ยวนี้นี่ถ่ายรูป แจ๊ะเดียวนี่หลุดเลยไม่ว่าตำแหน่งไหนนี่อย่าอึด ขนาดอธิบดีอุทยานเห็นไหม <laughs> จับได้เต็มโต๊ะนั่งยิ้มแห้งๆอยู่ว่าไม่รู้เงินใคร <laughs> ตลกชิบหายเงินใครมาอยู่ในโต๊ะมึง บอกว่าไม่รู้เงินใครว่ามาอยู่ในโต๊ะผมพูดมันเด็กอนุบาล เด็กอนุบาลเวลามันเท็จครูมันว่าไม่รู้กะอยากใครมาอยู่โต๊ะหนู <laughs> สมองอธิบดีปัญญาอ่อนเท่าเด็กอนุบาล เย่ พูดให้ชัดก็เยี่ย ระบบมันอยู่อย่างนั้น นี่พระพุทธเจ้าเสนอไว้ว่าให้มีศีล ทีนี้พอเราปัญหาที่มากกว่าศีลอีก พระพุทธเจ้าได้บอกว่าให้มีภาวนา คำว่าภาวนาเนี่ยแปลว่าทำจิตให้สงบ ทีนี้มาถึงเรื่องของจิต ทานคือการแบ่งปันทำให้สังคมอยู่ได้ทำไมพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทาน พระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าใครไม่รู้เนี่ยแกอยู่ยุคเดียวกันกับอริสโตเติล ที่กวางตะวันตก เป็นอาจารย์ของอเล็กซานเดอร์มหาราช เขาเกิดยุคเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละซีกโลก และถ้าพระออกนี่ก็มี อีกสองคนที่อยู่ยุคเดียวกับพระพุทธเจ้า ชื่อว่า เล่าจื้อ และก็ขงจื้อ เกิดยุคเดียวกันนะตรงกลางนั้นพระพุทธเจ้าทิศตะวันออกกันที่จีนก็มีนักปราชญ์อยู่สองคนนี้แล้วก็ไปทางทิศตะวันตกอิตาลีกรุงโรมมัน มีคนที่เกิดยุคเดียวกัน ก็คืออริสโตเติลคนที่สอนเรื่องรัฐศาสตร์เอาไว้ politics Parliament Democrat มาแต่คนนี้นั่นเนี่ยแกสอนตั้งเอาไว้ว่ารัฐต้องมีคณะบริหาร มาจากคนนี้สอน รัฐศาสตร์มาจากอริสโตเติล รู้ไหมมันเป็นยุคอะไร ยุคที่ 3-4 คนนี้ก็เกิดมาเนี่ย อริสโตเติลนี่มีลูกศิษย์ที่ มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วยึดโลกได้ตั้งซีกหนึ่งสมัยที่ยังไม่มีรถถัง ชื่ออเล็กซานเดอร์มหาราช ในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยอินเดียมีสงครามกระทั่งพระองค์เป็นเจ้าชายนี่ต้องโหวตออก เหตุผลที่แกออกมาเที่ยวเดินอยู่บนถนนนั้นเพราะแกไม่ทำสงครามสภาญาติเลยไม่เอาแก พระพุทธเจ้า แกบอกว่า เราไม่รบ ทหารแกเอามาโกนหัวบวชหมด เอาเหล็กมาทำบาตรไม่เอาไปทำดาบ แล้วกลองแกเอามาตีกินข้าวไม่เอาไปตีจัดกองทัพ สะใจพระพุทธเจ้าเป็นคนที่สะใจแต่โยมานพระไตรปิฎกแกเป็นคนดุเดือด กลองนี่ก็เอาไว้จัดกองทัพสมัยก่อนมันไม่มีวิทยุก็เดินกับกลองตีแบบนี้เดินหน้าตีแบบนี้เดินถอยหลังพระพุทธเจ้าบอกตีแบบนี้ฉันข้าว มึงไม่ต้องรบกันกูเอามาตีไว้กินข้าวนี่กลอง ใครมันจะไปคบกับแกพวกนักรบ เพราะว่าพระเจ้ารังเกียจสงคราม พระองค์เลยตั้งกติกาการเป็นชาวพุทธข้อที่หนึ่งข้อแรกสำคัญที่สุดว่า ปาณาติปาตาเวรมณีถ้ามาเป็นพวกกวนมึงห้ามเบียดเบียนกัน ชาวพุทธเลยต้องมาทุกวันนี้ ต้องมา 2,000 กว่าปีแล้วเหตุผลนี้ประเทศเราจึงไม่รบกันเพราะไม่ว่าวัดไหนๆก็ให้ศีลรับศีลเราเลยไม่ชอบรบกัน เห็นไหมพม่าเรารบกันอีตาย รบเอาอะไร ไม่ใช่บอกได้ที่กล้ากันวันหนึ่งหลายพันศพ เดี๋ยวพอมันตายร่อยหรอไปเหลือแต่10 ขวบ9 ขวบเดี๋ยวมันก็เลิกรบกันเองเพราะไอ้พวกนั้นมันไม่อยากรบกันรบกันเป็นกิเลสผู้ใหญ่ เด็กไม่รบกัน มีบางประเทศประวัติศาสตร์ที่ฆ่ากันจนเหลือทหาร10 ขวบ ร้อยตัวอายุ15พอ20ก็ตายหมดแล้ว สงครามมันก็หมดไปเองเพราะทหารไม่มี พระเจ้าบอกอย่าเบียดเบียนกัน ก็เลยเรื่องสอนเรื่องทานเอาไว้คือการให้ การให้การช่วยเหลือการแบ่งปัน แล้วก็มาเรื่องศีลไม่เบียดเบียนกัน แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องภาวนาสำหรับคนที่สนใจให้ลึกซึ้งมากขึ้นไปอีกว่า แล้วความทุกข์ออกไปยังไงอ่ะ ความทุกข์ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนี่โยมความทุกข์เป็นแค่ความคิดนี่เปลี่ยนความคิดก็ไม่ใช่เป็นทุกข์แล้ว โยมเป็นทุกข์เรื่องนายแดง นายแดงนี้กับเราเป็นแบบนั้นแบบนั้นทุกข์เพราะรักมั่งทุกข์เพราะเกลียดมั่ง ทีนี้เปลี่ยนมาคิดเรื่องนายเขียวจบ แต่ว่าไม่ใช่ความสามารถของคนทั่วไปที่จะหยุดความทุกข์ได้แบบเหยียบเบรกรถแล้วมันหยุดนะ มันต้องมีการฝึกฝนบ้างเหมือนกับชกมวยแบบนี้ก็ต้องฝึกฝนไม่ใช่ไกลต่อไกลขึ้นบนเวทีได้ชกมวยได้หมดไม่ใช่ นักวิ่งแบบนี้ก็ต้องฝึกฝนไม่ใช่ไกลต่อไกลลงลู่วิ่งแล้วจะไปวิ่ง4 คูณ 100ได้ทุกคน ทำไม่ได้ ก็เลยมีการปฏิบัติธรรมเรียกว่าภาวนามันตามลำดับเนี่ยทานศีลแล้วก็ภาวนา อาตมาเป็นเจ้าว่าเนี่ยมีญาติโยมไม่หาเยอะ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่สบายใจ บอกว่าโยมความทุกข์มันเป็นแค่ความคิด หยุดคิดก็ได้หรือเปลี่ยนเรื่องก็ได้ อย่าไปคิดเรื่องเดิมบ่อยๆเรื่องที่เป็นทุกข์ มันไม่มีประโยชน์ไม่รู้ไปคิดทำไม เหมือนกับว่าโยมเป็นแผลที่ไหนสักแห่งบนร่างกายมันเจ็บใช่ไหม และโยมก็เอามือไปหยิกแผลนั้นหยิกเอาหยิกเอาหยิกทำไมอ่ะมันเจ็บ อย่าไปจูมัน ในใจก็เหมือนกันเรื่องที่เป็นทุกข์มันไปคิดซ้ำๆทำไมอ่ะ มันก็ไม่ออกไปง่ายนะมันก็มากก็เรื่อยคิดหนึ่งครั้งก็เป็นหนึ่งครั้งสั่งสมคิดสองครั้งก็สั่งสมเป็นสองคิดสามครั้งก็บอกว่าฉันเป็นทุกข์ทุกข์จังเลย ส่วนใหญ่แล้วก็ย้ำย้ำย้ำอันนี้ผิด พระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมชาติของจิต มันทำหน้าที่ รับรู้ เรียนรู้ แล้วก็รู้สึก แค่นั้นเองจิตนะ ทีนี้จิตของคนนี่มันเป็นของที่ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับบางคนบอกว่าจิตซับซ้อนจิตไม่ซับซ้อนจิตนี่วิ่งเหมือนรถไฟ รถไฟวิ่งไปข้างหน้ากับข้างหลัง จิตวิ่งไปแค่อนาคตกับอดีตแค่นั้น ส่วนจิตปัจจุบันไม่เป็นทุกข์ คนที่เป็นทุกข์เป็นทุกข์กับเรื่องไม่มาดี เรียกว่า อนาคตแล้วก็เป็นทุกข์กับเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ก็เป็นทุกข์กับอดีตก็เรียกว่าถอยหลังไปเหยียบขี้หมา ถอยหลังไปเหยียบขี้หมาคนบ้าก็ไม่ทำคนบ้าที่ไม่สมประกอบมันไม่ทำเหยียบขี้หมาแล้วเดินถอยหลังไปเหยียบอีกแต่ว่าคนดีๆอัน ทำในใจกลับไปเป็นทุกข์กับเรื่องเดิมอันนี้ก็เรียกพวก ถอยหลังไปเหยียบขี้หมา มันเป็นเรื่องน่าตลก ถ้าไม่ตลกโยมลองไปทำดูเวลาเจอขี้หมาเหยียบแล้วก็เดินไปแล้วถอยหลังมาเหยียบไป น่าตลกไหม นั่นแหละที่เราทำกับเราพระพุทธเจ้าบอกว่าโง่เลยทำโง่เนี่ยคือโมหะ เรื่องเดิมๆเรื่องเศร้าๆเรื่องเป็นทุกข์ไม่ต้องคิดแล้วมันผ่านมาแล้วไม่มีใครบ้าเดินเหยียบถอยหลังไปเหยียบขี้หมา ภาษาบาลีว่า อาตีตังนานวากมยนปฏิกังเกอนาคตังพระพุทธเจ้าบอกว่าอดีตก็ผ่านไปแล้วช่างหัวแม่มัน กลับไปนึกใหม่ทำไม อนาคตก็ยังไม่มามาไม่ถึงตีไม่รู้จริงไม่จริงนู้ พรุ่งนี้ไม่รู้มีจริงไหมบางคนบอกว่ามีแต่ว่าออกไปรถชนตายอยู่บนถนนก็ไม่มีแล้ว คนที่ขับรถไปข้างนอกกันต่างก็คิดว่าจะได้กลับบ้านทั้งนั้น แต่บางคนไม่ได้กลับ เมื่อกี้อาตมาเจียดชนเอาคนนะเมื่อกี้ขับสั่งโจ๊กเกอร์ไม่รู้ไปดูอะไรอยู่ตรงไหนรถเกือบทิ่มมาโยม อุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเราประมาทไม่ได้แต่ปัจจุบันมันไม่เป็นทุกข์ ก็มีเทคนิคที่บอกญาติโยมทั้งหลายว่าการแก้ปัญหาความทุกข์ในใจที่เรียกว่าภาวนานี่คือคิดบางเรื่องเพื่อไม่คิดบางเรื่อง จำได้ไหม คิดบางเรื่องเพื่อไม่คิดบางเรื่องคิดถึงหมาเพื่อไม่ต้องคิดถึงแมวคิดถึงคนนี้เพื่อไม่ต้องคิดถึงคนโน้น ใจมันก็จะเปลี่ยนเรื่องไปคิดถึงคนที่เป็นสุขเพื่อไม่ต้องคิดถึงคนที่เป็นทุกข์ก็เรียกว่าภาวนาให้จิตมันไปอยู่ตรงอื่นแต่พระท่านปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาเอาจิตมาไว้กับลมหายใจมั่ง บางสำนักก็สอนหนอยุบหนอพองหนอมือไปจับพุงมั่งเวลาเราหายใจนี่พุงมันยุบยุบพองพองก็ภาวนาว่ายุบหนอพองหนอ บางคนก็ยกมือขึ้นขึ้นลงลง บางคนก็เดินจงกรมที่เขาปฏิบัติในวัดนะ แต่ถ้าโยมไม่ปฏิบัติในวัดเนี่ยปฏิบัติที่บ้านเนี่ยมีเคล็ดวิชาง่ายๆว่า คิดบางเรื่องเพื่อไม่คิดบางเรื่อง คำว่าคิดเรื่องอื่นก็คือเรื่องที่ไม่เป็นทุกข์เราไปคิด จิตมันก็ไปอยู่ตรงโน้น มันก็มาอยู่เรื่องที่เราเป็นทุกข์อันนี้เรียกว่าภาวนาแปลว่าทำให้มันเจริญเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ สอนเรื่องทาน รู้จักการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจอบอ้อมอารีรักกันช่วยเหลือกันเข้าใจในความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์เพื่อว่า ไม่ต้องมีสงครามไงไม่ต้องหอบลูกจูงหลานย้ายบ้านย้ายประเทศย้ายจังหวัดไป ถ้าไม่มีเรื่องทานเรื่องให้อภัยเนี่ยมันก็จะเกิดภัยพิบัติด้านการเบียดเบียนกันเกิดขึ้นเราไม่ให้อภัยกัน เอาชนะกะการกัน อวดเก่งใจกัน มันก็จะรวมกลุ่มเข้ามากขึ้นมากขึ้นมันก็จะกลายเป็นการเบียดเบียนกันแบบพวกมึงพวกกู ศีลก็เพื่อแก้ไขปัญหาพฤติกรรมของเราให้ปัญหาชีวิตมันน้อยลง แล้วก็แก้ไปจนถึงระดับจิตใจก็เรียกว่าภาวนาก็คือว่าเอาจิตไปไว้ตรงอื่นที่ไม่เป็นทุกข์เช่นลมหายใจเป็นต้น หรือคิดในสิ่งที่เราเป็นสุขแทนเรียกว่าภาวนาพระพุทธเจ้าสอนไว้3เรื่องก็คือทาน ศีลภาวนา เป็น บทสรุปย่อ จากพระไตรปิฎกที่มันมีหลายๆเล่มมัน คงโยมคงจะไม่มีใครว่างไปอ่านหรือว่าชอบอ่านมัน พระไตรปิฎก มีทุกวัดเลยแต่ว่าไม่รู้ใครอ่าน มันมาก มีตั้งแบบ45เล่มมีตั้งแบบ90เล่มมีตั้งแบบมากกว่านั้นที่เขาอธิบายขยายความเอาไว้ วันนี้อาตมาเอามาสรุปย่อแสดงตามให้โยมฟังว่าทาน ศีล ภาวนา เป็นสุวิชาโนที่ขึ้นเป็นพระบาลีตอนต้นว่าสุวิชาโนแปลว่ารู้ดีสุเป็นภาษาบาลีแปลว่าดีวิจาก็ความรู้นั่นแหละสุวิชาโน รู้ดีปวังโหติแปลว่า เป็นผู้ที่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในทางพระพุทธศาสนานี่คำว่าเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่ หมายถึงว่าเรามีชีวิตที่มีความทุกข์น้อยมีปัญหาน้อย เพราะว่า เราใช้ชีวิตเป็นและก็เข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ว่า มันอยู่กับบางสิ่งบางเรื่องที่เป็นทุกข์เราเอาจิตไปไว้ตรงอื่นและมันก็ไม่ได้อยู่กับเรื่องเดิม อีกอย่างหนึ่งธรรมชาติของทุกข์เนี่ยก็เรียกว่ามันเป็นสังขาร คือมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันมามาไปไปมันมาทุกวันนั่นแหละ ถ้าเรานั่งสังเกตดู ทุกวันเราต้องมีอยู่สองเรื่องในใจเราคือความสุขกับความทุกข์ตั้งแต่เกิดจนตายเลยไม่ว่าโยมจะอายุยืนกี่ปีมันไม่หายไปไหน ทำไม ถึงมันไม่หายไปไหนมันไม่ไปเพราะว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตเราไม่ใช่รูปปั้น ถ้าเราเป็นรูปปั้นเราไม่รู้สึกอะไรกับใคร แต่ว่าเราเป็นคนเราก็ต้องเป็นสุขเป็นทุกข์อย่างนี้แหละมันเป็นธรรมชาติของคนถ้าใครทำใจได้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่เข้าถึงธรรม พระพุทธเจ้าบอกว่าโยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติบุคคลได้เห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อว่าเห็นเรา ธรรมในที่นี้คือธรรมดา อะไรคือธรรมดาเรานี่แหละเป็นสิ่งที่มีความสุขความทุกข์เป็นธรรมดา สุขทุกข์กัน แค่เปลี่ยนเรื่องกับเปลี่ยนคนนี่แต่ว่ามันเหมือนเดิมสุขเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนเรื่องไปทุกข์ก็เหมือนเดิมคือมันทรมานแต่ว่ามันเปลี่ยนเรื่องไปทุกข์กับเรื่องนั้นทุกข์กับเรื่องนี้ทุกข์กับเรื่องนู้นหรือว่าคนนั้นคนนี้คนนู้นมันก็เปลี่ยนเรื่องไปแต่ว่าเป็นทุกข์กันทุกข์กันรสชาติเดิม คือมันเป็นทุกข์ทรมาน ถ้าใครเข้าใจว่าเราเป็นสุขเป็นทุกข์ธรรมดามาทุกวันเลย จะมีชีวิตอยู่กี่สิบปี20 ปี30 ปี40 ปีหรือว่า100 ปีมันก็มีทุกวันความสุขความทุกข์มากมั่งน้อยมั่งนานมั่งสั้นมั่ง มันมาของมันทุกวัน มันเป็นเช่นนั้นเอง ท่านพุทธทาสแห่งสวนโมกข์ท่านบอกว่า ความสุขความทุกข์เป็นเช่นนั้นเอง ถ้าเราทำใจได้และเห็นได้เข้าใจเราก็ เรียกว่าเห็นตามพระพุทธเจ้าบอกว่าใครที่เห็นการเกิดดับของความสุขความทุกข์ในใจชัดเจนทุกครั้ง คนนั้นเป็นพระโสดาบัน ก็คือปล่อยวางได้ว่าก็ธรรมดา เป็นทุกข์ก็เหมือนเป็นหวัดอะไร เป็นตลอด เดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็เป็นเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็เป็น เราหายไปไม่ได้ความทุกข์ความสุขเราต้องมีเพราะเรายังมีชีวิตอยู่เราไม่ได้ตายที ถ้าเห็นชัดเข้าใจลึกซึ้งก็เรียกว่าเห็นตามอย่างชัดแจ้งว่า ความสุขความทุกข์ในใจนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มาแล้วก็ไปไปแล้วก็มามามาไปไปเหมือนลมเหมือนฝนเหมือนแดด เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาอันนี้เป็นธรรมชาติของจิตใจลมฝนนี่เป็นธรรมชาติของท้องฟ้า แต่ว่าธรรมชาติของจิตใจคนนี่คือมันเป็นสุขเป็นทุกข์มันเป็นธรรมดา ถ้าเราเข้าใจเห็นชัดทุกครั้งเราก็ไม่หลง คำว่าไม่หลงเนี่ยก็คือว่าเป็นแหละเป็นทุกข์แต่เรามีความรู้อยู่เสมอว่าเดี๋ยวมันก็ไป ไม่ใช่มันอยู่ในใจเราตลอดกาลมันไม่อยู่ ถ้าเข้าใจแบบนี้คือไม่หลง บางคนเป็นทุกข์เป็นเยอะมากขึ้นเรื่อยเพราะว่าหลงว่าความทุกข์มันไม่ไปไหน ไม่มันไป แต่ว่าเดี๋ยวมันก็มาอีกเรื่องอื่นมันอยู่แบบนี้แหละ เนี่ยในนี้เรียกว่าปัญญา รวมแล้วก็เป็นทานศีลภาวนาปัญญา เป็นขั้นตอนที่เรา เข้ามาศึกษาเรียนรู้ตามลำดับในพระพุทธศาสนา ก็จะได้รับอานิสงส์ในการเข้าใจ พระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนไว้แล้วก็เกิดประโยชน์ตามสมควรแก่การปฏิบัติของเราเรียกว่าธรรมานุธรรมปฏิบัติคนที่ปฏิบัติธรรมก็ย่อมได้ผลสมควรแก่ธรรมดังนั้น ก็เกิดอานิสงส์กับเราเองที่จะทำให้ ปัญหาชีวิตหรือว่าความทุกข์ของเรานั้นน้อยลงหรือว่าหมดไปเร็วขึ้น ก็จะได้รับอานิสงส์ตามที่ญาติโยมทั้งหลายได้ให้ความสนใจศึกษาและปฏิบัติอยู่ขั้นไหนก็ให้มันเจริญยิ่งขึ้นไปบางคนชอบทำทาน บางคนชอบแค่รับศีล บางคนภาวนาก็ทำบางคนพิจารณาอารมณ์ก็เป็น ก็ถือว่าได้รับอานิสงส์ครบ อาตมาก็ แสดงธรรมมาพอสมควรแก่เวลา ก็ขอสมมติยุติการแสดงพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่สาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร